ครับวันนี้มาทบทวนเรื่อง stress นะครับ เป็นตัว shearing stress นะ สัญลักษณ์ก็คือตัวคล้ายๆตัว T เนี่ย อ่านว่าเทานะฮะ T A U นะเทา shearing stress นี่หมายถึง เป็น stress ที่เกิดจากแรงเฉือนขนานกับ พื้นที่ผิวรับแรงเฉือน ต้องดูรูปประกอบ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น แผ่น แผ่นเพลทหรือแผ่นเหล็ก ยกตัวอย่าง อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แผ่นซ้อนกัน แล้วก็แรงดึงสไลด์ไปข้างๆอย่างเงี้ย นะเกิดแรงเฉือน แรงเฉือนตรงเนี้ย พื้นผิวตรงเนี้ย พื้นผิวตรงนี้มันจะจะขนานกับแรงเฉือน เนี่ยนะครับ ตามรูปนี้ แต่ถ้าคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของ เป็นเป็นแรงในแนวแกน เป็น axial axial force ทำให้เกิด axial stress ไม่ว่าจะเป็นแรงดึงนะ tension หรือว่า แรงกด compression นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวเนี่ย จากตัวอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ย พื้นที่ผิวมันจะตั้งฉาก นะแรงกด นะพื้นที่ผิวจะเป็นอย่างนี้ ถ้าแรงดึงก็พื้นที่ผิวก็เช่นเดียวกัน ดึงแยกออกจากกัน นะแรงกด axial ก็คือในแนวแกนตรงนี้ ในแนวแกนของ member หรือองค์อาคารที่เป็น องค์อาคารรับแรงดึงหรือว่าแรงอัด อันนั้นคือ เป็น stress ที่ตั้งฉาก นะเป็นแรงที่ตั้งฉากกับพื้นที่ นะอันนี้เป็นพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมนะครับ จะใช้รูปนี้เป็นตัวอย่าง ครับตัวกดนะ puncher เนี่ยกด ด้วยแรงกด P หรือว่า ตอนนี้เราจะใช้ V ละเป็นแรงเฉือน เดี๋ยวเราจะหาค่าแรงเฉือนที่กดลงบน แผ่นแผ่นเหล็กที่เป็นแผ่นเพลท หนา ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ กด กดแผ่นเหล็กเนี่ยจากเดิมนี้เป็นแผ่นเต็มเนี่ย กดด้วย puncher เนี่ยกดลงไปปุ๊บจนทะลุเป็นเบ้าหลุดหลุดออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะ คล้ายๆเหรียญบาทนี่นะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ นะเล็กๆนะไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่สองเซนเอง นะเหมือนเหรียญสลึงอะความหนา ยี่สิบห้า มิล นะครับ กดปุ๊บหลุดออกมาเป็นแผ่น เดี๋ยวโจทย์ก็คงจะถามว่าแรงกดเท่าไหร่ โดยกำหนด ตัวเทาเนี่ย ไม่เกินนี้ เป็นค่าไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ เมกะนิวตันต่อตารางเมตร เมกะนิวตันต่อตารางเมตรจะเท่ากับนิวตันต่อตารางมิล หรือว่าเมกะปาสคาลนะฮะก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นะครับโอเค เราปูพื้นเรื่อง shearing stress หรือว่า tau เนี่ย ก็คือแรงเฉือนหารด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขนานกับแรงนะ นะอย่างรูปเนี้ยพื้นที่ที่รับแรงเฉือนเนี่ยเมื่อเรา กดแรงเฉือน P หรือว่า V เนี่ยกดลงไปปุ๊บที่ puncher เนี่ยกดปุ๊บ แรงเฉือนนี่คือด้านข้างนะฮะ ด้านข้างของ ของ รูที่เจาะเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะถ้าขยายมาก็คือมันจะเป็นแรง นะ นะแรงด้านข้าง นะรูปเนี้ย นะแรงแรงก็วิ่งขึ้นลงอย่างนี้ ผิวก็เป็นด้านข้างเนี่ยเนี่ยเจาะมาปุ๊บก็คือผิวด้านข้างตรงนี้ นะ เอาละ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างกัน เขาให้หา หาแรง เท่าไหร่นะเพื่อที่จะเจาะให้แผ่นนี้ทะลุออกมาเป็นเหรียญอย่างนี้ ก็มาลองคิดคำนวณพื้นฐานก่อน ครับโจทย์กำหนดให้ Stress หรือว่า shearing stress ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เมกะนิวตันต่อตารางเมตร หรือว่า สามร้อยห้าสิบ เมกะปาสคาลหรือว่านิวตันต่อตารางมิลนะ จากสูตรตรงนั้นนะ tau เท่ากับ V ส่วน A นะครับ เพราะนั้นเราจะหาค่า V เพราะนั้น V เท่ากับ tau A นะครับ แทนค่าเลยนะ tau ไม่เกินสามร้อยห้าสิบ พื้นที่จะไม่ใช่วงกลมละ มันจะเป็นพื้นที่ด้านข้างของวงกลม แต่ปกติเราจะท่องว่าเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r เท่ากับ พาย d นะ d คือเส้นผ่าศูนย์กลาง ตอนนี้เขากำหนดให้เรามาเป็น นะ d เท่ากับ นะ d เท่ากับ ยี่สิบมิลลิเมตร นะ พาย d พาย d คือเส้นรอบ แต่ว่าพื้นที่ผิวด้านข้างคือเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความหนา ก็คือ thickness thickness เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอา เส้นนี้มาคลี่ออกเหมือนเข็มขัดอะ จากเดิมมันขดปุ๊บ พอคลี่มาปุ๊บก็จะวิ่งยาวเหมือนเข็มขัดอย่างนี้ ก็คือหนา ยี่สิบห้ามิลลิเมตร คูณด้วยเส้นรอบรูปก็คือ พาย d พาย d เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น พาย d นะครับ คูณด้วยสามร้อยห้าสิบ พาย d เท่ากับ แทนค่าไป D เท่ากับ ยี่สิบ มิลลิเมตร เจ็ดพัน คูณพาย เท่ากับ สองหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง อันนี้เป็นเมกะนิว เมกะปาสคาลนิวตันต่อตารางเมตรอันนี้ นะครับ ตกตัวไหนไหม พาย d เอาคูณความหนาเนาะ พาย d แล้วก็ ยี่สิบห้า มิล พาย d แล้วก็ h ติ๊ก เท่ากับ คูณด้วย ยี่สิบห้า ด้วยนะ อย่าลืม คูณ ยี่สิบห้า อีกทีหนึ่งเป็น ห้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด แปดจุดเจ็ดหนึ่ง เป็นนิวตัน ถ้าจะตอบเป็นกิโลนิวตันเราก็ อันนี้เป็นหน่วยนิวตัน เป็น ห้าร้อย สี่สิบเก้าจุดเจ็ด แปด กิโลนิวตันนะ นี่คือคำตอบของ ของตัวนี้นะ เท่ากับ ห้าสี่เก้าจุดเจ็ดแปด กิโลนิวตัน นะ พันช์ลงไปเพื่อที่จะให้ เหล็กแผ่นหนา ยี่สิบห้า มิลเนี่ยทะลุออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้ แผ่นกลม นะเป็นคำตอบ นี่คือ Shearing Stress เป็นตัวอย่างนะครับ